รอบคัดเลือกในรอบต่อไปนะคะสำหรับห้าวงของเรานี้ดนตรีอยู่ไหนคะดนตรี อ้าว โอ้โหตื่นเต้นมากเลยตื่นเต้นมาก ได้แก่ ตื่นเต้นปะ ได้แก่ วงวงอะไรคะวงอะไร วงอะไรนะคะ วง zmathodmazz จากแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แต่สำหรับน้องๆทั้งสี่วงนะคะที่ไม่ได้เข้ารอบคัดเลือกนะคะเดี๋ยวจะเจอกันกับรอบประกวดต่างๆนะคะและก็ที่สำคัญนะคะนะคะขอบคุณน้องๆทั้งห้าวงด้วยที่ได้มาประกวดในรอบนี้แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับวง zmathodmazz มีความรู้สึกหรือว่าความในใจอยากจะบอกทุกๆคนแล้วก็อยากจะบอกคณะกรรมการนะคะแล้วก็เพื่อนๆทุกคนด้วยอ่า
ก็ <laughs> ไม่ได้เตรียมมาพูดซะด้วย ไม่ได้คิดว่าจะเข้านะครับ ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านมากๆครับ ที่วันนี้มา ให้เกียรติให้คะแนนกับพวกเราทั้งห้าวงนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามทั้งห้าวง ขอบคุณกองเชียร์ทุกคนครับ ทุกครั้งที่เราไปเล่นกองเชียร์คือเหมือนพลังของพวกเรานะครับ แล้วก็วันนี้กองเชียร์มาช้าพลังเราเลยมาช้านิดนึงนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าทั้งห้าคนที่เหลือในวงผมก็จะพูดเหมือนกันว่าขอบคุณขอบคุณแล้วก็ขอบคุณขอบคุณ Outdoor Plaza ศรีนครินทร์ด้วย แล้วก็เราจะพัฒนาแล้วก็ทำดีต่อไปในทุกเวทีขอบคุณมากครับ
อะไรค่ะสำหรับรอบกิจกรรมในวันนี้นะคะกับการประกวดวงดนตรีค่ะในงาน Outdoor Plaza Shopping Mall Tesco Lotus ศรีนครินทร์เอ่อศรีนครินทร์ String Contest สองพันสิบสองนะคะก็ได้หมดหน้าที่ของดิฉันแล้วก็หมดหน้าที่ของน้องๆนะคะอย่างที่บอกว่าขอขอบคุณสำหรับ